สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กก็มีสาระดีๆมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องคิ้วค่ะ คือพี่ตุ๊กอะใช้วาสลีนอะปลูกคิ้วนะคะ จริงๆเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าคิ้วบางมากค่ะ แล้วก็ตรงไรผมก็บางมากแล้วค่อนข้างจะร่วงนะคะ เพราะว่าปีนี้ก็ห้าสิบเจ็ดแล้วค่ะ นี่เรื่องจริงค่ะ พี่ตุ๊กอะใช้ตัวนี้ปลูกผมมาประมาณ ประมาณเกือบปีแล้วนะคะ คิ้วด้วยค่ะ จากที่บางๆมันก็ขึ้นนะคะ เราก็ถูๆคิ้วอะค่ะ ออกเอามานิดนึงนะคะ แต้มคิ้วก่อนนอนกับตอนเช้าค่ะ แล้วก็ทำให้ลิปสติกนะคะ หรือว่าที่เขียนคิ้วเนี่ย เรา เราติดทนนานด้วยค่ะ นะคะ วัสลีนเนี่ยดี ดีมากๆสารพัดประโยชน์จริงๆนะ สำหรับเพื่อนๆอ่ะ คือมันเป็นสินค้าที่ถูกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเจลปิโตรเลียมที่ดีมากๆเลย มันเป็นส่วนผสมอะของครีมดังๆหลายเกือบทุกยี่ห้อเลยค่ะ แต่ตัวนี้มันจะเป็นหัวเชื้อของเขาเลย พี่ตุ๊กใช้แต้มนะคะ คิ้วที่เคยบาง แล้วก็ไหล่ผมค่ะ น้องๆลองดูนะ แล้วก็ริมฝีปากที่แห้งก้านนะคะ ใช้ได้ดีมาก แล้วจริงๆอ่ะเขาใช้กับท้องลายได้ด้วยนะคะ ท้องลายหรือว่าขาลายค่ะ ตรงไหนที่ด้านๆนะคะ ข้อศอกก็ได้นะคะ ทาได้ค่ะ สารพัดประโยชน์ แต่ที่สำคัญเนี่ย คือทาริมฝีปากอมชมพูแน่นอนเลยค่ะ และทำให้ชุ่มชื้นนะคะ ปากก็ไม่ดำลอกด้วย แต่คิ้วกับไหล่ผมขึ้นแน่นอนค่ะ น้องๆลองดูนะคะ อันนี้เรื่องจริงค่ะ พี่ตุ๊กใช้มาแล้ว แล้วสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่มีผมชี้ฟูนะคะ เราใช้แทนเจลได้ด้วยนะ ก็คือทาลงไปที่ผมเลยค่ะ มันจะเคลือบได้เลย คือทาประมาณนี้ค่ะ ใช้แค่นี้เอง พี่ตุ๊กใช้ทาแทนเจลทุกวันเลยนะคะ แล้วทำให้ผมขึ้นด้วยค่ะ ค่ะเนี่ยทาลงไปที่ผมค่ะ มันจะเงามากเลยค่ะ นี่เรื่องจริงค่ะ ตุ๊กก็จะทาเส้นผมให้ดูนะคะ มันเงาจริงๆค่ะเนี่ย เราใช้บางๆนะคะ แต้มค่ะ ใครที่ผมชี้ฟูหรืออยากโศกนะคะ หรือน้องๆอะค่ะ ที่ต้องการจัดทรงผมค่ะ ทำได้จริงๆนะ เมื่อก่อนตรงนี้พี่ตุ๊กอะโหวๆเลยนะ เรื่องจริงค่ะ แล้วพี่ตุ๊กก็ใช้เนี่ยเจลเนี่ย ทาลงไปตรงไหล่ผมอะค่ะ มันก็จะขึ้น คิ้วด้วยนะคะ เรื่องจริงค่ะ ก่อนนอนและตอนเช้าค่ะ เมื่อก่อนไม่มีขนคิ้วเลยค่ะ ร่วงหมดอะค่ะ ตอนนี้พอทาแล้วคิ้วขึ้นมาเยอะเลยค่ะ นี่เรื่องจริงนะ น้องๆลองใช้ดูค่ะ แต่ไรผมเนี่ยไม่บางค่ะ พี่ตุ๊กรับประกันเลย แล้วก็ทาแต้มเป็นเจลใส่ผมได้ค่ะ เงางามด้วย แล้วก็ผมไม่ร่วงด้วยค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กก็ฝากคลิปดีๆไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆมากที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ